เดี๋ยว วันนี้จะพาไปตีผึ้งนะครับ ลมแรงด้วยแล้วค่อนข้างจะดุเหมือนกันครับวันนี้ เดี๋ยวติดตามชมครับ ขอเวลาเดินหาแป๊บหนึ่งนะครับ แต่เมื่อวานเล็งๆไว้แล้วละสองสามลังนะครับ โอเคครับ ครับมาลองดูกันเมื่อวานนี้ เล็งๆไว้แล้ว ว่าผมเดินมาเจอพอดีครับตรงนี้ ได้ไหม
ถูกไหมล่ะ
สายตาต้องดุจพญาเหยี่ยวครับหาของพวกนี้ ในที่มืดก็ต้องมองให้แจ้งครับในที่แจ้งก็ต้องมองให้แจ้งไปอีก นู่นครับเพชฌฆาต
โอ้ยหนีนะรู้ปะหลายเรื่องนี่
อ่ะจะรู้ปลาไหลอีก เดี๋ยวเหยื่อมา
ยอดต้นมุตาไปสามคัน
เอาเหยื่อมาเหยื่อมาเผื่อฟุกรอดูครับ ไม่ต้องกลัวนะครับน้ำผึ้งที่ผ่านมือผม ไม่ต้องกลัวคำว่าไม่แท้ครับ รับประกันได้ ใส่น้ำตาลนิดเดียว
ช่วงนี้อาจจะหวานหน่อยเพราะน้ำตาลถูก
ครับ ถ้าช่วงไหนน้ำตาลถูกก็จะหวานเยอะหน่อยนะครับ ดูครับช่วงนี้ผึ้ง เมื่อกี้ก็ล่อผมแก้มไป ตัวหนึ่ง ไม่รู้บินมาจากไหน โอ้มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ลงตามไปก็เดินลำบากเหลือเกิน เข้าง่ายไหมนะ ลกเหรอ อ๋อทางเละพอดีผมไม่ได้เอาบูทไปด้วยไง ถึงเอามาก็ไม่เข้าอยู่แล้ว รังสวยไหมรังสวยไหม นางงามจักรวาลเลยมั้ง ฟังเสียงก็ท่านผู้ชม ดูครับ
คุ้มค่าก็ถ่ายอ่ะ
ไม่ต้องกลัวครับ
ไม่กลัวแล้วแหมมันไม่ทำอะไรแล้วโอ้ยสวยเว้ย
ดูประมาณนี้
ยอด
ผมมา
ยอด
ดูไว้แล้ว
ส่งให้ดูดิโหอุ่นจังจัง
สุดยอดเลยครับ
ดูครับดู หนุนในอีกหนึ่งนั่นอีกหนึ่งทีมงานครับ
นี่ครับ
นี่ครับ พี่นัทรูเดียวครับคนนี้ พี่นัทตัวเดียวไม่ใช่รูเดียว ดูนะครับดูหัวน้ำ ชัดๆนะครับ มิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายก็อย่าว่ากันนะครับ รังค่อนข้างจะสวยมากครับรังนี้ นี่จะเป็นนางงามก็รางวัลที่หนึ่งนะครับ ดูเทียบกับหน้าผมนี่
<laughs>
สวยครับรังนี้สวยมากสวยมาก นี่อยากจะส่งไปให้กันทั้งรังเลยครับแต่ว่ามัน ส่งยากครับมันเละ สวยจริงนี้สวยจริง กำลังกินครับผมน้ำเยอะด้วย
บึบเลย
ครับ
บึบก็ได้แล้ว
ผมไม่รู้ครับตรงนี้เกสรออกเยอะมากครับต้นไม้ไม่ผิดหวังครับ นู่นครับ ป่า สะดงสะเดาเยอะครับ ไม่ต้องกลัว นะครับ
มีป่ะ
ฟังเสียงฟังเสียง โอเคนะครับเดี๋ยว ขออนุญาต หาดูรังต่อไปครับ
โอ้
ดูชัดๆนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับรังนี้ ดูหัวน้ำใกล้ๆครับ อยากจะบอกว่า
สวยจริงๆเลยอยู่แบบนี้
นางงามเลยครับรังนี้ โอเคนะครับ มาดูครับ กำลังเข้าตีกลังนะครับ ทุลักทุเลหน่อยครับโอ้ย ทีมงานกำลังเข้าไปครับดูมันรกมันรกมาก นะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ใช่ง่ายเลย แต่คนถ้าเอาเป็นเขาก็ว่าง่ายครับแต่สำหรับมือใหม่ๆหรือว่า มือสมัครเล่นอย่างผมนี่ถือว่า ก็ฉากเสียงตายเหมือนครับ ดูครับนี่ ดูครับ หนึ่งดอกครับ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำผึ้งไม่แท้นะครับแท้แน่นอนครับว่าโดนเข้าไปแล้วผม โหนก
มันย้อยลงมองว่าใหญ่มันก็ใหญ่แต่ว่ามันทำอยู่เนี่ยมันมันไม่กล้าอูมมันกลัวรถไม้
โดนแล้วครับ ทีมงานกำลัง เข้าปะทะอยู่ครับ นี่สายปะทะนะครับทีมงานผมสายปะทะเลย นู่นครับ เป็นยังไงครับ ดูเหมือนง่ายครับ
โอ้ชิบหายละ
นี่ใช้ได้
เหมือนง่าย นี่ก็
โอ้โห
นี่ก็ใช้ได้
หลังก็สวยเหมือนกันนะครับนี่ดูครับ
โอ้พี่นัทดีไม่เหยียบมีด
ดูดูดู
กูกูไม่เหยียบกูเห็นแล้ว
ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ
ไม่ใช่แล้วกลัวมีดจะบินนะดิ
ของลังแล้ว มันต้องกลัวครับน้ำตาลทรายใส่น้อยแน่นอนเพราะว่าได้ผึ้งหลายรังนะครับ เอาวางอย่างนี้กันได้มั้ง ไปครับเดี๋ยวไปต่อ ไปเรื่อยๆครับ
พี่นัท
ของแบบนี้มันรีบร้อนยังไม่ได้ครับใช้เวลา
ยิ้มไม่เล่นเบ้า
เห็นนะครับเดี๋ยวตัด ไปอีกช่วงหนึ่ง
พึ่งนกเป้ามันมันดีอย่างเขาให้เจอรังแรกก่อนมันจะอยู่เป็นกลุ่ม
อืม แถวนี้ดูแถวนี้ดู
ถ้าไม่เจอก็คือไม่เจอเลย ยังไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้เลย
โอเคนะครับ เดี๋ยวเดินปล่อยสักระยะหนึ่งเดี๋ยวเจอแล้วผมจะตัดมาใหม่
วน
ครับ เจออีกรังหนึ่งครับ มาดูกันนะครับ อยู่ในป่าน้ำพรมเลย
มีตีเสียใจแย่ยัง
น้ำสุดยอดครับ แต่คนตีบอกรังนี้ใหญ่มากครับ เดี๋ยวรอดูว่ามันใหญ่ขนาดไหน
เสียใจแย่เลยอ่ะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูประคองมาอย่าให้รังแตกกันนะรังใหญ่ๆเนี่ย
ไอ้ตีเสียใจแย่เลย
ดูจริงๆ
นี่ไง ใหญ่ไหมล่ะ
ดูน้ำหวานดิคือตัวไม่มีตัวอ่อนนะล้างแล้วนะ
อืม เดี๋ยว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 เข้ามามาโชว์หน่อยดูให้ดูหน้าพิฆาตหน่อย นี่ ดู
ล้างแล้วเนี่ย
ล้างแล้วน้ำหวานปิด
โอ้
ดูน้ำหวานดิ
ดูครับ
ล้างแล้วน่ะ
ถือว่าน้ำโอเคเลยนะครับเนี่ย รังไม่ใหญ่แต่น้ำใจดีครับ ไปครับไปต่อดูรังต่อไปครับ
วิ่งหนีไปต่อไง
อย่าหาว่า ทีมงานส่องรูไม่ชัดเจนครับเราชัดเจนทุกรูครับ รูใต้ดินหรือรูบนบก หรือรูบนที่นอนเราก็ชัดเจน
ขนนกอะไรตัวนึง พี่
ฮะ
นกเขาอะไร
ไหนอ่ะ
นกเขาไม่อยู่นกเขาไม่อยู่ไม่เหรอ ปลูกนกเขาไม่เหรอ
ก็นกผมวะดิ ผมมาตั้งพระเนียนนกเหยี่ยวมาเฉียบโฉบเข้ามา
ตั้งเขาตรงไหน
ก็ข้างบนเนี่ย นกผมมันตกใจ
โอ้ขนล่วงล่วงนี้เหรอ
เออมันตกใจมันชนกรง โน่นรังโน้นครับสูงก็เพิ่งมาทำรังเอาไว้ก่อนครับ
โอ้ ไฟสูงจังวะ
ไฟสูงไฟสูง
นี่มีน้ำที่ผมตีพลังเป็นขวดที่ว่าพระพี่อยู่
ไหนไหนเนี่ย
ในนี้ในนี้ในนี้น่าจะมีอยู่นะ เห็นตัวเข้าออกอยู่ เดี๋ยวดูดูนี่ครับ
กระสุนหมดแล้ว
เนี่ยเห็นไหมนะ นั่นนะ เห็นปะ
ใหญ่ด้วย
เอาเนี่ย ตับไอ้เนี่ย
ฟันเลย ผมโดนอยู่ต้นนี้แกนเนี่ยแล้วก็ต้นนี้เนี่ย
ดูกันยาวๆครับ
มันจะแกเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้ครับ เปลือกมะพร้าวหมดด้วย
นี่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 
ใช่เหรอ
เดี๋ยว เห็นป่ะ
เนี่ย
ผมตีผมตีไปรอบนึงแล้วยังไอ้นี่เลยเดี๋ยวเอา
แต่เหรอ
นี่ก่อน ตีรังละต่ำก็ได้
ดูครับ
ตีรังน้อยก่อน แต่พระมันมีนัดถาแค่เฮ้ยรังนกกระจาบไปได้วะ
เหรอ
มีฟันไหมเนาะ
ไหนอ่ะ ได้
เล่นกันจัดจ่าครับ มะพร้าวมีก็ยามั่งอะไรมั่งครับวัดดวงกันไปครับ
โอ้แล้วไม่มีที่จับเลยตัดก็หล่นตุ๊บเลย
อืม ก็อย่าให้มันหล่นดิ
ก็ไม่มีที่จับอ่ะ มัน ลุกกินก็ไม่ตัวหมด
อืม
โอ้สวยว่ะหลังนี้
สวยอีกแล้ว เอ๊ช่วงนี้นี่เจอแต่ของสวยของงามนะครับพี่น้อง ดูตัวออกครับ
ผมมีผัวหมด
โอ้
หวานก็ดีด้วย
เอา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  ลังเล็กลังน้อยแล้วก็นับเป็นสกอร์หมดนะครับเนี่ย ดู
หวานเจ็บ สวยมากๆ
ดูครับดู ก็คิดเอาครับกว่าจะได้ขวดหนึ่งนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
หัวกว่าลัง
เดี๋ยวดูรังต่อไปครับ เดี๋ยวให้ทีมงานถือไว้ก่อน นี่แผนกถือนะครับเนี่ยวันนั้นถือไปสิบกว่ากิโลครับเดิน
เอาไว้เลย
ไม่ได้แล้วเนี่ย
เอาวางข้างล่างก็ได้มั้งพี่ อะไรก็ได้
จะเละ
เอาไง
กูอีกสองลังนี่สองลังนี่กูจะเละอ่ะ สองลังเละ สองลังนี่หมด
ดูรังนี้
เอาใส่เอาใส่ตะกร้าก่อนเลย
ท่าเลยเนี่ย
ดูครับดู
ปากก้าปากก้ามีนัว
พี่นัทเดินกลับก่อนก็ได้ ไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ยไม่มีผลกันนะ
มันเหมือนจะเจอต้นโพ
นั่นมีเลยนะอีกรังหนึ่ง
เยอะ
มีข้างบนอ่ะ
ผมตอนผมว่าจับเด็กผมเห็นอยู่
มีมีมีข้างบนอุ้ม
นี่นะ
สูงหน่อย
แล้ว
เอารังนี้ก่อนเนี่ย จะจะเนี่ย เอาไหนก่อน
หลังนี้ นี่ไม่ตีหรอก มันมันมันแตนมันอยู่มันเคยมีแตน
สูงอ่ะ
ไอ้ที่ผานี่ไม่ไหวแล้วแตนลามนะลามไปที่กากเลยนะ
อืม หลังนี้น่าจะทุลักทุเลครับ จะช้ำหรือเปล่า สูง
รถไม่ดีว่ายหารถดีวิ่งตีพึ่ง
ตัวขยับแล้ว
มันไม่ตายมันก็ขยับมันพี่
อืม
ทำไมขยับนี่เนี่ย
ตายใช่ไหม หลังนี้ก็เดี๋ยวดูครับ เรามีฉากเสี่ยงตายตลอดครับของแบบนี้ ตัวขยับแล้วครับ
ไม่ได้ดูเลยมันมีแกนด้วย ไม่ตีแล้วควันแม่ง มีกระบางเลย
ก็เมื่อกี้ไม่เอามีดผมมา ดึงกิ่งขีดได้ป่ะ
สี่ครับพี่
เละว่ะถ้าดึงก็ ค่อยๆฟันประคองลงก็ได้อยู่
ต้นไม่ลงไม่ถึงที่แล้วก็
อืม
เขาโอ้โห
ดูให้ดีกันน่าจะฟันจะเฟิน
ว่าแต่นี่เนี่ยหมูหมุนมีลังอีกพึ่ง
ก็นั่นห่วงว่า รอเขาแล้ว
สามลังโอ้โหมุ้ยกับมุ้ยเฮ้ย
อืม อืม ก็หมามุ้ยก็มีเห็นเห็นอยู่นะ ดูครับ
พึ่งนี่แหละแต่นี่พึ่ง
ขยับแล้วเนี่ยมาลงทางนี้ใกล้
ไม้ไม่ถึงนี่ดิ ผมลนตรงนู้นแล้วผมไม่ขึ้นฟันไงล่ะ
อืมเอาเอา
แต่คนฟันไอ้คนลนไปซะแล้ว
เอาที่ถนัดเอาที่ถนัด อืม
เต็มมือเลยมุ้ย
ดูครับ เรียบร้อยครับโดนหมาไปแล้ว ดับพอดี แต่ว่าครับ โอ้โห ดูนะครับ
มันโดนไหมล่ะพี่
ฮะ
มันโดนแล้วมันมองไม่เห็นเลย
ไม่รู้ผมอยู่ข้างนอกนี่ โดนโดนโดน เดินมาอีก แยงมาอีก ใช้ได้ใช้ได้โดนละ ช่วยครับบางทีมันเหลี่ยมมันมองไม่เห็น เออน่ะเหมาะเหมาะเหมาะงั้นเหมาะเลย เห็นปะล่ะ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ มุมมันอับ ให้เห็นแค่วิธี
จะหักไหมล่ะ
การเข้าไปก็โอเคละ ช่วงนี้ค่อนข้างดุครับ
หมานี่ด้วยดิ
อืม ประคับประคองหน่อย
ไม่มีที่จับเลยพี่เอ้ย
เอาจัดไปเอาตามถนัดเลย
โอ้โห ไม่ไม่มีที่จับเลย
อืม ฟังเสียงครับ
ไฟไฟไหม้เสื้อ
ฟังเสียง
นับไหน
เดินไปรถละรับไง
อ้าว
ล่วงไง
หล่นลังนี้ก็หน่อยก็หล่นไปแล้ว
อ่ะเจออีกรังเหรอ
ไปอยู่บนหัวผมเนี่ย
ล่วงเลยไง
หล่นไปแล้วละมันแต่มันลังเล็กเลยเอาลังใหญ่ก่อน
อืมดีละ ตัดสินใจถูกละ ดูครับ อุปกรณ์ก็ไม่ได้เตรียมมาพร้อมเท่าไหร่ครับ ไม่คิดว่าจะเจอ เดี๋ยวดูรังนี้
โอ้หนามไม่เยอะพอไหม
น้ำหวานไม่เยอะเหรอ
ลังบนบนหัวนี่
อืมปล่อยไว้ก่อน เอา แจมๆพอ
โอ้ นึกถึงตะขอชักเลยเนาะ
อืม
นี่ก็เกาะตั้งเอาชิบหาย อ่ะเละหมดแล้วหวาน
อืมมดมด
กระแทกลงกระแทกนี่
มด อ่ะ พอได้อยู่นะน้ำดีมาแล้วนะ
หวานดีอยู่พี่
อืม
พูดถึงนี่ลังลังเล็กไง ลังเล็กหวาน ไม้ก็แทกแต่ตอนตาย
พอได้อยู่สวยงาม
แจ่มเลยหนักตึบเลย
อืมโอ้โหหนักมาก ดูครับ อีกหนึ่งรัง
ถ้าขาวก็เหลืองค่อยช่วยถ้าแดงเลยก็ไม่ค่อยดีขึ้นหวาน
นะครับ ดู นะครับ สวยครับรังนี้ก็โอเคเหมือนกันน้ำก็พอสมควร
ผมลืม
ครับ ให้ดูครับว่า มันก็จะได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับดูเหมือนง่ายครับแต่จริงๆเดินกันมาไกลพอสมควรนะครับ ร้อนด้วย ดูจะๆนะครับ ดูกันน้ำใหญ่พอไหม ดูดูน้ำครับ เห็นบอกลูกผมไม่ได้กลับกล้องเนี่ย
อย่างนี้ถ้าทำไมไม่นั่นหน่อยพอกำลังแรก
สวยครับตรงนี้
รังแรกขาว
โอเคนะครับ
เลยแม็กมา
ครับก็ นะครับเดินไปสักครู่หนึ่งก็อย่างที่เมื่อกี้นี้ เราถ่ายคลิปให้ดูนะครับก็ เนี่ยครับ สามรังครับรังกำลังสวยนะครับแล้วก็รังได้อีกสองรังผมถือไม่หมดนะครับ ก็ให้ดูกันนะครับว่า ผึ้งใครๆก็ตีได้แต่อยากให้มาลองครับ แล้วพบกันใหม่กับทีมงานส่องรูครับส่องทุกที่ที่มีรูนะครับติดตามกันต่อไปนะครับขอบคุณครับ